มาครับมาดูวิธีแก้แบตบวมโดยไม่ใช้เงินสักบาท มันมีจริงอยู่หรือเปล่าและสมควรทำหรือเปล่า มาดูได้เลยครับ สวัสดีครับ วันนี้ Tira Mobile มาอีกแล้วครับ จะมาให้ความรู้เรื่องแบตเตอรี่มือถือครับ พอดีมีลูกค้ามาเปลี่ยนแบตเตอรี่ที่ร้านนะครับ ก็เลยเจอเคสนี้ ก็เลยมาให้ความรู้เล็กๆน้อยๆมุมกล้องอาจจะไม่สวยนะครับ ไม่ได้ตั้งใจถ่ายเท่าไหร่ ทำแบบรีบๆครับ แต่ก็พอดูได้เป็นแนวทาง มาดูครับแบตที่จะทำแบบนี้ได้หนึ่งนะครับ ดูดีๆครับใช้มือจับดูครับ ถ้ามันเหมือนลูกโป่ง เสียงมันจะดังก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บแสดงว่ามันเป็นก๊าซที่เกิดขึ้นครับ แบตเนื้อแบตไม่ได้บวมครับ ตัวนี้จะมีแค่ก๊าซที่เกิดขึ้น ตามพื้นผิวของแบตเตอรี่ แล้วมันหาทางออกไม่ได้ จะทำให้กระดาษที่ห่อ บวมออกครับคล้ายๆลูกโป่งเรานี่แหละ เคสแบบนี้ทำได้นะครับ มาดูตัวอย่างแบตที่ทำไม่ได้ครับ Oppo กดแล้วจะเป็นแข็งๆ ไม่ก๊อบแก๊บจะนุ่มๆ แข็งๆ ตันๆ หน่อย แบบนี้ทำไม่ได้นะครับ มาดูซัมซุงก้อนนี้ครับ ก้อนนี้ จับดูเหมือนลูกโป่งครับ มันจะก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บ จับดูไม่ตัน อันนี้ทำได้ครับ มันต้องใช้ประสบการณ์นิดนึงครับ อันนี้ดูให้เป็นความรู้นะครับ ไม่ต้องทำเองก็ได้ครับ ไอ้ตัวนี้คือแบตตัวที่เปลี่ยนออกจากของลูกค้าเมื่อกี้ครับ เอาจริงๆใช้งานได้นะครับ ต้องรีดให้เรียบให้สวยเลยครับ อันนี้เป็นแค่ตัวอย่างแบตนะครับ สำหรับแบตที่บวมแล้วติดดับทำไม่ได้นะครับ ติดติดดับดับแนะนำให้เปลี่ยนอย่างเดียวครับ ให้ใช้ปลายเข็มหรือปลายมีดคัตเตอร์แหลมๆครับ ทิ่มเข้าไปเลยครับ เหมือนเราเจาะลูกโป่งอย่าทิ่มในแนวตรงครับ ทิ่มแนวนอน แค่เอาสะกิดสะกิดครับ มันจะเป็นแผ่นฟอยล์บางๆสำหรับห่อแบตเตอรี่อยู่ เอาแค่มันรั่วก็พอครับ เพราะว่าเนื้อแบตมันไม่ได้บวมครับ แต่ว่ามันจะบวมอยู่ที่แก๊ส แก๊สภายใน มันบวมออกมา มันหาทางออกไม่ได้ มันก็เลยติดอยู่ที่ฟอยล์ที่ห่อ ตัวแบตเตอรี่ครับ จะทำให้แบตเตอรี่บวมอ้วนขึ้น ก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บพวกนี้นี่เจาะได้ครับ ต่อมาก็คือ ใช้แผ่นพลาสติกนะครับ อย่าเอาโลหะนะครับ แผ่นพลาสติก เป็นแผ่นรีดครับ ใช้มือรีดก็ได้ครับ รีดลมให้ออกตามรูที่เราเจาะครับ ถ้าจะเอาเรียบสุดๆต้องถอดแบตออกมาเจาะเลยครับ ตัวนี้เราจะทำเฉพาะด้านบนก่อนนะครับทำให้ดูเฉยๆครับว่ามันทำได้จริง แล้วก็ใช้งานได้จริงๆครับ อันนี้ดูให้เป็นความรู้ครับ เอาจริงๆ แนะนำให้เปลี่ยนจะปลอดภัยดีกว่าครับ เพราะว่าบางเคสนี่แบตเตอรี่หายากแทบจะหาไม่ได้เลยก็มี ไปบางร้านก็ไม่มีของบางร้านก็ไม่มีของ แต่โทรศัพท์ต้องใช้งานทุกวัน อันนี้สำหรับการแก้ปัญหาเฉพาะหน้านะครับ ไปเลือกเปลี่ยนแบตที่มีคุณภาพงานมอก.จะดีกว่าครับ พอแบตหายบวมเสร็จเราก็มาประกอบเครื่องลองกันได้เลยครับ เอาแบตใส่ที่เดิม เก็บสายพงสายแพให้มันอยู่เหมือนเดิมครับ แล้วมาลองเปิดเครื่องดูครับ ใช้งานได้ปกติไหม ลองชาร์จดูครับ ถ้าเราเจาะน้อยๆแบบนี้ค่อนข้างจะปลอดภัยครับ ส่วนฝาหลังที่มันแตกมันหักมันบวม เนื่องจากแบตบวม เราก็ทำการติดกาวกลับเหมือนเดิมครับ ใช้กาวใสกาวดำถ้าเป็นกาวร้อนต้องค่อยๆติดนะครับ อย่าให้มันเยิ้ม เดี๋ยวเครื่องจะไม่สวยครับ พอติดกาวเสร็จก็ปล่อยให้กาวแห้งสักพักหนึ่งครับ พอแห้งเสร็จแล้วก็ประกอบฝาหลังใส่ได้เลย ตัวอย่างรุ่นนี้จะเป็น Y7 2019 นะครับ ถอดฝาหลังไม่ยาก หาดูตาม YouTube ได้เลยครับ ติดกาวเสร็จแล้วก็เช็ดกาวที่เยิ้มออกครับให้สวยเหมือนเดิม แล้วก็ประกอบฝาหลังกลับเข้าไปเลยครับ ครับ ต่อมาเราดูวิธีเปลี่ยนแบตกันต่อเลยครับ ก็ก้อนเมื่อกี้ทำเป็นตัวอย่างให้ดูเฉยๆครับ เอาจริงๆเราจะเปลี่ยนแบตให้ลูกค้านั่นแหละครับ มาครับ ก็ขั้นตอนการเปลี่ยนก็คือ มาดูวิธีถอดแบตครับ ให้ใช้แผ่นพลาสติกแข็งๆนะครับ เข้าไปที่ใต้แบตนะครับ อย่าใช้โลหะนะครับ เพราะว่าโลหะมันจะทำให้มันทิ่ม เนื้อแบตอาจจะลัดวงจรได้ครับ ค่อยเซาะนะครับ ใจเย็นๆ พอถอดได้นะครับ แบตก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ มันจะบวมข้างบนบวมข้างล่าง ข้างล่างก็สามารถเจาะได้อีกครับ รีดได้อีก พอแกะออกเสร็จแล้วก็ใส่กาวใส่แบตกลับไปเหมือนเดิมครับ แบตเป็นงานมอกนะครับ ไม่ใช่ของแท้ แต่ก็ใช้งานได้ดีครับ มีขายตามท้องตลาดทั่วไปหลายยี่ห้อ ท้ายนี้ก็ประกอบทุกอย่างกลับเข้าเหมือนเดิมครับ ลองชาร์จลอง test ทุกอย่างเสร็จก็ส่งงานให้ลูกค้าต่อได้เลยครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ ฝากกดติดตามช่อง Tira Mobile ถ้ามีเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆแบบนี้ ที่คนส่วนมากไม่ค่อยรู้ ทางร้านจะมาแนะนำอีกนะครับ ขอบคุณครับ